ทั้งสองโครงการเนี้ยจะต้อง ร่วมมือร่วมใจในการ
ก็ขอให้ทางหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำพิธีกิจ ถ้าไม่ได้น้ำก้อนนี้มาจริงๆถ้าจะเปิดบานเมื่อกี้ผอ.ส่งสัญญาณมาแล้วเฮ้ยเราเปิดได้ไหม ขอกี่วัน ผมจะได้ให้ทาง 420,000 ไร่เนี่ย ลดน้ำไปก่อนได้ต่อสู้ทุกครั้งเพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องส้มโอ
ซึ่งมีรายละเอียดลึกกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ท้ายสุดก็มีปัญหาแต่ผมก็ถือว่าอาช่างมันผมก็โดนอยู่ดี แต่ที่ช่วยได้ก็คืออย่างน้อยเวลาที่ติดปีที่ผ่านมาขอเชิญขอบคุณมาพูดที่หนึ่งก่อนหรือว่าเอาจบ12 วันก่อน
รอบแรกเนี่ยคือ C78 เนี่ยเป็นเดือนแล้วนะที่น้ำหลอกมาแล้วก็เขาทำนากันไปแล้วนะครับ ยืนต้นตายกันไปแล้ว และคลองเส้นนั้นนะครับก็เดินตลอด
ครับเมื่อมีน้ำมานะครับก็ต้องมีการพูดคุย ล็อบบี้กันนะครับ ว่าใครจะก่อนใครจะหลัง
5 วันนั้นอีกวันที่5นะครับอาจจะใช้เวทีอีกเวทีหนึ่งอาจจะเป็นของเทศบาลดงประคำ เอาเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็ผู้นำมานั่งคุยกันว่าบริหารไป5 วันแล้วมันมีผลกระทบอะไรที่
ครับคลองคูณตอนนี้มันยืนต้นตายฮะแล้วก็น้ำบาดาลเนี่ย ในช่วงของคูณเนี่ยน้ำบาดาลเนี่ยเริ่มสูบไม่ใช่สูบไม่เริ่มไม่ออกแล้วเริ่มออกก็ออกน้อยเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาตอนนี้ข้าวแถวเนี้ยเริ่มยืนต้นตายแล้ว นะครับมันก็เลยเขาก็เลยจะขอว่าขอให้ปล่อยมาทางนี้ก่อน
ในที่สุดนะครับก็ต้องตั้งวงคุยกันนะครับว่าใครจะก่อนใครจะหลัง
ถามว่าเราตั้งชื่อที่บอกเขาว่าเขาจะช่วยหลีให้มันก็ไปได้เขาก็ อันนี้จะไม่ทะเลาะกันแต่เขาบอกคุณเท่าไหร่ เคยโมเดลนี้เคยทำแล้วอ่ะเพราะน้ำมันเป็นคลองไอ้สูบแยกกันสูบเนี่ย พากันขอบคลองตายมาหมดแต่ถ้า5 วัน 5 วันเนี่ยผมก็ขอแค่ตัวแทนทางนี้คุยที่อำเภอก็ได้คุยที่เทศบาลคือว่านี่ตรงนี้แหละที่เขารอคอยแต่เขารอคอยมาตั้งนานแล้วว่า เขตที่รอคอยมีอะไรเขตที่รอคอยนะ
ค่ะที่ได้รับความเสียหายค่ะจำนวนหลายไร่ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ฝนค่ะแล้วก็พี่ต้นค่ะที่ประสานกันแล้วก็ขอขอบคุณรองเจี๊ยบค่ะ ที่ว่าอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่วันแรก
คือดิฉันคือผู้ใหญ่สายฝนเพชรรัตน์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลดงประคำเราก็จะอยู่ตกลงกันว่าเราจะหยุดสูบน้ำ กัน3 วัน 3 วัน 3 คืนเพื่อให้น้ำไปส่งถึงท้ายแล้วเราถึงเริ่มสูบกันใหม่ค่ะเราจะต้องตกลงกันว่า ให้ประชาสัมพันธ์เรื่องเครื่องสูบน้ำตามคลองชลประทาน ที่วันนี้ผู้ใหญ่ไปนับมามีประมาณ41เครื่องเราจะให้ขอหยุดสูบก่อนค่ะเพื่อจะได้ส่งน้ำไปถึงท้ายของ 479 ตำบลบางสำโรงด้วยค่ะ แล้วเราถึงมาสูบใหม่ถึงวันที่ 4 เพราะว่าน้ำทางชลประทานนั้นจะ จัดสรรมาในวันพรุ่งนี้น้ำจะ เพิ่มมาให้เราค่ะ
นายทนชัย เลี้ยงสุขผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำท่าบัวในวันนี้ ผมได้มา ร่วมกับชาวบ้านแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเบื้องต้นก็รู้สึกว่า สำเร็จไปในระดับหนึ่งเนื่องจากว่า น้ำของเรามันมีจำนวนจำกัดนะครับ เราก็ได้มาคุยตกลงเรียบร้อยแล้วผมก็คิดว่าณเอ็นคอแห่งนี้น่าจะแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นยิ่งไปครับ